รวยมากแหวนแหวนปวริศา เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆสำหรับแหวนแหวนปวริศา เพ็ญชาติ กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ คริส ซึ่งทั้งคู่เขาพาดูใจกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่แหวนแหวนไปเรียนต่อที่ฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และตกใจว่าแหวนแหวนแอบซุ่มเงียบแต่งงาน แหวนแหวนก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว โดยบอกว่าภาพที่ออกมาว่าเธอแต่งงานกับแฟนหนุ่มนั้น ไม่ได้แต่งงานแบบฟ้าแลบหรือซุ่มเงียบ แต่เป็นภาพที่เธอเคยจัดงานแต่งมาเกือบ ห้า ปีแล้ว เป็นการจัดงานแบบง่ายๆ โดยใช้งบแค่ สามพันห้าร้อย บาท พร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ได้บอกใครอย่างเป็นทางการก็เพราะว่าที่ผ่านมารักๆเลิกๆ อยู่บ่อยครั้ง แต่มาในระยะหลังเริ่มดีขึ้นทั้งคู่ จึงได้ตัดสินใจที่จะมีลูกและแจ้งข่าวอย่างเป็นทางการ จริงๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปิดบังนะคะ เพื่อนสนิทแหวนก็รู้ทุกคน แต่แหวนบอกให้ปิดเงียบไว้ก่อน แล้วก็เลิกรากันไปหลายครั้ง ตอนแต่งก็ลงรูปใน ไอ จี ไปไล่ดูย้อนหลังได้ตั้งแต่เกือบ ห้า ปีที่แล้ว มีข่าวด้วย แต่ในข่าวถามเจ้าบ่าวอยู่ไหน ทุกวันนี้พี่หนวดในร่างเดียว และคิดว่าคงไม่มีใครเข้าใจและทนแหวนได้ เท่าพี่หนวดอีกแล้ว ในชีวิตนี้ผ่านมาหลายปี แหวนเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นอะไรดี ขอเรียกเป็นคู่ชีวิต และเป็นคุณพ่อของลูก ถ้าได้มีแล้วกัน เป็นกำลังใจให้เรามีเบบีเร็วๆด้วยนะคะ แฮชแท็กเปิดตัวขนาดนี้เบบีต้องมาแล้วนะ แฮชแท็กรูปจากงานแต่งเยอะมาก เดี๋ยวทยอยลงนะคะ สำหรับเจ้าตัวนั้นก็ลุยงานธุรกิจกระเบื้องของครอบครัวแบบเต็มกำลัง ในฐานะผู้บริหาร ยู เอ็ม ไอ Group ซึ่งก็คือกลุ่มบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกระเบื้องชั้นนำสองแบรนด์ดังของประเทศไทย ได้แก่ บริษัทสหโมเสกอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกระเบื้องภายใต้แบรนด์ดูราเกส และบริษัท ที ที เซรามิก จำกัดมหาชน